เฌอแตมจะมากดตู้กาชาปองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตู้กาชาปองทั้งหมดที่เฌอแตมกดได้ว่าเฌอแตมจะได้อะไรบ้าง ตู้แรก ตู้แรกเฌอแตมจะเอาตู้นี้
ร้อย
แต่ที่เราขอเปิดเลยได้ไหมอ่ะ
กดแล้วก็เปิดเลย ตู้นี้ก็น่ารักเนี่ย อืม
เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเอา
อืม
อ่ะร้อยเยนสองเหรียญ
เราเอียนสอง
ตู้นี้สองร้อยเยน ใส่ร้อยเยนสองเหรียญ อ่ะกดมา
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม อืม หมุน
หมุนแรงๆหมุนได้แต่มันไม่ออกมา
เดี๋ยว
อ่ะโอเค
ไปหาแบบนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะได้
อ้าว ตู้แรกก็แจ็คพอตไปแล้ว ตู้แรกก็พัง
อันนี้อะคะ
สี่เหรียญน่ะ
สี่เหรียญ ตู้นี้จะเป็นตู้ซาริโอเนาะ
อันนี้ก็
อ๋อ มีร้อยเยนสี่อัน สิบเยนหนึ่งอัน อืม สี่ร้อยสิบเยน
ตัวที่สองก็แจ็คพอตเหรอคะ
มาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
ไม่อยากเอาตัวนี้
ไม่อยากได้ตัวนี้นะ อ่า
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
เชอแตมเขาจะมีแบบว่าจะได้ของที่เขาไม่อยากได้ตลอด
เนี่ยเห็นหน้าแล้ว
เดี๋ยวฉันช่วย
อ๋อ เห็นหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ
คิตตี้ คิตตี้
อ่าเดี๋ยวไปเปิดเดี๋ยวไปเปิด
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปแกะตอนกินข้าว
เรายังต้องหาที่มันเป็นหมานะคะ
อ๋อ จะเอาหมาตัวที่ไม่ได้ตู้นั้นใช่ไหม
ฉันจะเอาหมาไทย
นี่ไงมีแมวไง เอาไหมอะ
อ่า เชียร์แตม
แมว
แพ้ของแมวค่ะ
แพ้ขนแมวอีกอ่ะ
ต้น
อุ้ยอันเนี้ยพ่อชอบ เฟอร์บี้
น่ารัก
นี่อะไร
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
จระเข้
ตัวอะไรอ่ะนี่ที่นี่ที่นี่จระเข้ยังน่ารักเลยอ่ะ
เออ ตัวหมีแพนด้า ไอ้นก นกนี่ไงที่เรากดเมื่อวาน เมื่อวานเราได้ตัวไหนบ้าง
ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่อยากได้มากที่สุด
แต่เฌอแตมอยากได้ตัวนี้ อ่ะมา กด อย่าเอาตัวซ้ำเป็นพอ
อันนึงไปแล้วนะ
อืม
อันนี้ก็ไปแล้วนะ
ตัวสีขาวนะ ใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่ตัวที่เฌอแตม
อยากได้เหรออยากได้ตัวนี้เหรอ
จริงเหรอ
ได้
ไหนตัวไหนอ๋อใช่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 เฌอแตมอยากจะได้ตัวนี้
เชียร์แต่เมื่อวาน
จริงเหรอตัวนี้เหรอ
ใช่เฌอแตมเขาอยากได้ตัวนี้เป็นตัวที่สอง
อ่ะโอเค
ตัว ตัวที่หนึ่งเขาอยากได้สีขาว
โชคดีโชคดีโชคดี
เขาได้ตัวที่สองแล้ว
เย่
แม่จะกดอันนี้
แม่อยากได้สองตัวนี้ ไม่ชุดนักเรียนก็ชุดเซ็กซี่แต่อยากได้ชุดนักเรียนมากกว่า ลามูลามูลามู อุ้ย
อะไร
ได้ตัวเนี้ย
ฉันอยากได้ตัวนั้น
ได้กัดจัง ได้กัดจัง
ได้กัดจังอ่ะ
ใช่คือกัจจัง
อ่ะได้ได้ได้ก็ตัวนี้แต่ว่าไม่เป็นไร
น่ารัก
เออ เพราะว่ากัดจังอ่ะน่ารัก
แม่มีสองตัวนี้ที่แม่มีเป็นตัวโตๆเดี๋ยวแม่เอาน้องไปให้เขาเลี้ยงแล้วกันที่บ้านไป ไปต่อ
ไปต่อยังไม่ถึงที่ไหนแล้วก็เจออีกอันหนึ่งแล้ว
เต็มไปด้วยตู้กดกาชาปอง เออเนี่ยพ่อรู้อันเนี้ยตู้เนี้ยเขาจะมีเบอร์ แล้วก็มีกุญแจให้ไข แต่ถ้าเราอยากจะได้กุญแจเนี้ย เราต้องมากดนี่
ถ้าได้กุญแจนี้ได้ Nintendo Switch นี้ไปเลย
เออเนี่ยมี Nintendo ด้วย
เบอร์อะไรเบอร์สิบสาม Lucky Number
เออ
เลยอ่ะนี่มันเป็นยางลบนะนี่แบบ
ไม่ใช่มันเป็น
อันนี้เป็นยางลบอันนี้มันเป็นที่ลบปากกาเห็นไหมแต่มันเป็นลายเบคอนอันนี้มันอาจจะเป็นกระดาษโน้ตอะไรเงี้ยอ่ะกี่เหรียญคะ
อ๋อ อ๋อ
สองค่ะ
อะไร
เทปเทป
ได้อันที่อยากได้เลยปะ
ชีดำอยากได้ทุกอันค่ะ
เทป
อ๋อได้เป็นเทปเทปเบคอน
เทปเบคอน
เฮ้ยน่ารักเป็นเทปรูปเบคอน นี่นี่มาดูนี้อันเนี้ยเป็นชุดชาบูจิ๋วมาดูนี้นี้นี้ ที่ขายตั๋วปะหรือแคชเชียร์จิ๋ว
อืม
อันนี้ ตู้กดน้ำจิ๋วกับโอ้ยนี่ไปแต่งร้านได้
มันคือตัวอะไร
อุ้ยเอานี่ไหม สาวๆเซ็กซี่เนี่ย
เฮ้ยอะ
เฮ้ยเออตัวนี้ก็พ่อชอบนะเซ็กซี่
ไม่เอา
เฌอแตมหรือเอาข้าวกล่องเป็นโตะ
เจ๊ตามอยากได้อันนั้น
อ่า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  ไม่ถึงไหน
หมดละ
หมดหมดไปกี่ร้อยเยนแล้วเนี่ย
เยอะแล้วนะ
หมุนเลยหมุนเลย มาแล้ว
อยากได้ตัวไหนอ่ะไม่อยากได้ตัวไหน
ตัวนี้ซึ่งจำได้ ไม่ใช่ไปถึงเชียงอะได้ตัวนี้
อ๋ออยากได้
แล้วฉันอยากได้ตัวไหน
ได้ตัวนี้ตัวไหนก็ได้
อ่ะโอเค
และได้ได้ไม่อยากได้สีชมพู
ไม่
เนี่ยไม่อยากได้ตัวเนี้ย
ไม่อยากได้ตัวนี้
มันดูฮาโลวีนจัง
นอกนั้นอยากได้หมดเลย
อืม
มันมีที่คืนแคปซูลให้เขานี่
จริงเหรอ
น่ารัก
นี่
หมูป่าเหรอหรือตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะแกะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
เฌอแตมอยากได้ตัวประหลาดประหลาด นี
เอ้ยน่ารักดีแต่งหน้าสวย
่
น่ารั
เชียว
ก
เออสีเขียวสวยสดใสน่ารัก
ดูสิคะเขามีแบบตรงก้นเขาเป็นแบบนี้
ทรุดด้วยเหรอ
เขาเป็นตอกไม้
อะไรไหน
มีอะไร
มี
รูตุ๊ดเหรอ
มีดูทรุดด้วยงานละเอียดขนาดไหนอ่ะ อ่ะใส่มา
น่ารักอ่ะอยู่ทางร้านค่ะ
โห ร้านนี้ร้านกาชาปองเลยอะ
แม่ค่ะแต่ฉันไม่รู้อันนี้คือ
แล้วตู้นี้ทำไมมันใหญ่จังอะ
แต่ไม่บอกว่าคืออะไร
เฌอแตม เออคืออะไรอะ เฌอแตมอ่านหน่อยสิเนี่ย อ่านไม่ออกดูสิที่หมุนก็อันเบอเริ่มเลย
ยังไม่คิดว่าฉันไม่อยากได้ดิ
เออ
น่ากลัว โหอันนี้ไม่แต่ของกินค่ะถ้าเกิดใครอยาก
อุ้ย น่ารัก
ของกิน
มีบะหมี่ด้วย
อืม โค้ด ใครชอบกาชาปองมาที่นี่ ร้านเดียวจบ
โอ้โหอันนี้น่ากลัวเกิน
ที่แขวนคอเหรอ
แม่แม่
อะไรนะ
ไอติมละลาย
แม่คะ
อะไรลูก
ฉันเจอที่แม่อยากได้
ไหนไหน มีไหมไม่มีของด้วยโซ
เออ
มี
เอา
มีมีของมีของอันนี้มี ห้าร้อย
อยากได้สีชมพูที่สุด
ฉันอยากได้ทุกอันเลย ฉันอยากได้สีฟ้าที่สุด
อุ้ยเราเราจะเอาตัวเคอร์บี้เราต้องเป็นสีชมพูกับม่วงเท่านั้น
ไม่ได้
สแตมป์ไม่พูดอย่างนี้
อ๋อสีม่วง
จริงเหรอสีชมพู
ม่วง
ชมพู
ม่วง
ม่วงชมพูม่วงอ้าก็ยังดีเป็น
ม่วง
ได้เคอร์บี้เคอร์บี้ตัวเล็กๆนี้
เคอร์บี้เคอร์บี้หลับ เออเย้น่ารักอ่ะ
โอ้ฉันชอบร้านนี้จังเลย
<laughs> อ๋ออันนี้ออกมาเป็นอย่างที่เราเห็นเลย
เป็นโต๊ะเลย
ไม่ต้องลุ้นเลยเออ
ได้ค่ะ
เราไปประกอบ
อ๋อแล้วตัวอยู่ไหนอะเคอร์บี้อยู่ไหนอะ
ประกอบ
คิดดูถ้าเกิดไม่มีเคอร์บี้ ไม่มีเคอร์บี้
ไม่เห็นมีเคอร์บี้เลย
เดี๋ยวสิ
อยู่ในนี้ปะ
จะเอ๋เอ๊ะเห็นก้น <laughs> นอน
น่ารักน่ารัก นี่ตัวนี้ทานุกิ
ตัวนี้เฌอแตมเคยเห็นแม่หมีด้วยค่ะ
อันนี้คือตัวเมื่อกี้ที่เราดำกดปะ
คิดว่านะคะ ตัวอะไรอ่ะ
เออ ตัวอะไรก็ไม่รู้ new item อ๋อ ตัวนี้ตัวใหม่ อันนี้ตัวเก่า
แม่คะไม่อยากได้อันนี้ และอีกตัวหนึ่งก็น่ารัก
<laughs> ปลาหมึกจุ๊บ <laughs> จุ๊บหัวกัน
สีฟ้าตัวใหม่
เฮ้ย จริงดิ
จริง
เออ ตัวใหม่ได้ตัวใหม่เลยฉันทำได้ตัวนี้เลย
โอ้นี่เลิศนะ
เฮ้ยโชคดีโชคดี
เชียงอยากได้กระต่าย
ร้านนี้เลิศเอา
อ้าว
<laughs> แต่ว่าตัวนี้มันตัวใหม่ก็ดี
แกะเลยปะ
เดี๋ยวเฌอแตมนะคะพอกลับไปแล้วฉันจะตั้งบ้านให้ทุกตัวที่เฌอแตมซื้อมาค่ะ
อืม
ตัวใหญ่เชียว
อืมน่ารัก
น่ารักน่ารักมันใสๆมันดูหมอกไม่ค่อยปลาน้อยๆจ๋อเฮ้ยมันน่ารัก
มันนุ่มด้วย
กระปุกกระปิกจริง
เนี่ยค่ะ มันน่ารัก
น่ารัก
เข้ามาร้านนี้เยอะสุดแล้วอะกาชาปอง
จริงเป็นร้านสำหรับกาชาปองเลย
หุยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
เป็นศัพท์ที่เราใช้บ่อยมากในญี่ปุ่นนะครับ
ใช
แม่แม่อยา
่
น่ารักน่ารักเนี่ย
กได้ แป๊บนึงค่ะแม่อยากได้อะไรฉันอยากได้อันนี้
อุ้ยอันเนี้ย น่ารักอ๋อนี่เหรอที่เมื่อกี้กรีดกันอ่ะ
เออ
อันนี้เป็นอุปกรณ์โต๊ะทำงานอีกแล้วอ่ะมีสกอตเทป
อ๋อ ไว้เก็บของ
นี่อะไรอ่ะไว้แทะนิ้วเล่นเหรอ
ไว้เก็บนิ้ว สองร้อยเยนเองอันเนี้ย
ไอติมตก
หน้าตาเขาแบบเออ
ตึงตึงตึง
ตลกแบบมองเหวอเลยแบบอือหือยังไม่ได้กิน
<laughs>
มาเลย
นึกว่าจะหยอดผิดตู้ ตัวไหน
ตัวอะไรเราอยากได้ตัวทุกตัวค่ะเพราะ
เพราะมันน่ารักหมดเลย
ได้ตัวกินนิ้ว มันนิ่มๆด้วยอ่ะ
เนี่ยดูสิคะแบบ
กินนิ้วสิ อุ้ยนิ้วอ้วน นิ้ว อุ้ยคิดถึงกระต่ายเลยอ่ะ ค่ะแม่เจอเมื่อกี้แม่เจอ
อันนี้น่ารักอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
ยังไม่หมดนะคะตรงนั้นยังมีอีก
โอ้โห
โอ้ย
ฝั่งนู้นยังมีอีก
ไม่เห็น
นี่ฝั่งนี้ก็อย่างนี้แล้วนะ
ตรงนี้ยังเดินไม่ครบเลยอ่ะ
<laughs> ข้างในนู้นยังมีอีก
อ่ะ
อ่ะไปดูไป อย่าบอกนะว่าชั้นสองก็มีอีก เฌอแตมมาร้านนี้ร้านเดียวไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วกดที่นี่แหละมันมีทุกแบบที่เฌอแตมอยากจะได้แล้ว
ฟูบี้ฟูบี้
เคอร์บี้ เออ นี่นี่นี่
ฮะ
กบ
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 <laughs> ทำไมกบมันน่ารักเหรอ
เราไงเรายังไงจะแตม
เออ กดกดกดเป๊กกดเคอร์บี้ให้โยอันหนึ่ง
เอาโยแตมแตมพ่อจะเอา
พ่อพ่อคราวนี้ของพ่อ พ่อจะเอา พ่ออยากจะได้
ตัวนี้ปะไปพิงพิง
อยากได้ทุกอันแหละ หมุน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 เคอร์บี้เคอร์บี้ น่ารักทุกตัวตัวไหนก็ได้
เพราะเคอร์บี้เคอร์บี้มันก็เคอร์บี้หมดนะ
อ่ะ
เออ
เออ
ฉันเจอแล้ว
ตัวนี
ตัวไหน
้
อ๋อพายุ
วิน
พายุพายุตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
ฉันเจอ ไหนมาฝากพี่ร้อยแก้วได้แล้ว โหดู ให้ทายมีงู
เต้าอ่ะกี่เหรียญกี่เหรียญ
อยากอยากได้นะโมนะโม
โอ้ยชีส
นะโมนะโมตัสสะ
ใช่ชีสขอชีส
ถ้าไม่ได้ก็ถ่ายรูปไปให้ไปเลย
บอกว่าปลินเอา
<laughs> พี่ร้อยแก้วเขามีตัวนี้นะเราอยากจะได้ตัวนี้ไปให้พี่ร้อยแก้ว
จากแบบ แม่ว่าตอนนี้เขามีห้าตัวเขาอาจจะมีลายอื่นด้วยนะ
เออ
ใช่ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ตัวที่ไม่อยากได้คือแบบหนึ่งสองสาม
แต่พี่ร้อยแก้วชอบทุกตัวแหละแม่ว่า
เออ ชีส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 
ชีสชีสชีส ชีส
ใช่ไหม
ชีสไม่ใช่
ตัวอะไรอะ
ฉันไม่รู้
แต่มันมีขาเห็นขา
ฉันเริ่มเห็น
ไม่ใช่ชีสแน่
น่าจะตัวแถวนี้ปะ
เออตัวนี้
แถวเนี้ยแถวเนี้ยเออเออ
เอาตัวนี้สิน่ารัก
ไม่แก่นะกลัว
เอาแม่แม่ปูเป้บอกไม่
แกะนะ
เนี่ยพอเราเนี่ยเราลองตู้นี้ไหมให้พี่ร้อยแก้วสักอัน
แกะแม่ปูเป้กลัว อ่ะข้างล่างอ่ะ
ว่าจะได้ไหม
อันนี้ให้พี่หลายแก้วให้พี่หลายแก้วทั้งวันเลย
อืม เอาแบบไม่มีขามานะ
แบบไม่มีขามานะ
มีไหมใช่ชีสไหม ใช่ป่ะ
มีขา
มีขาแล้วอ่ะ เปิดเปิดอ่ะ
เชื่อตาม ฉันคิดว่าฉันควรเปิดค่ะ
เก็บ
ตัวอะไรเดี๋ยวดูสิ
เก็บเก็บ เนี่ยชิปกระเดวไปส่งพี่น้องไอ้สองตัวเนี่ย
ตัวนี้ เออนี่นะชิปกระเดวเป็นซองพี่น้อง
เนี่ยเอาไปให้พี่ร้อยแก้ว
เออให้พี่ลอยแก้วตัวนี้ให้พี่ลอยแก้ว
แม่มี่
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมเออเหมือนกัน
อันนั้นมีหลายจุดด้วย
ตัวเดียวกัน
ไปเลย ต้องเจอเป็ดให้ได้
เอาอีกแล้ว
เออนี่เฌอแตมเขาจะเอาเป็ดให้ได้
แม่อย่ามาเดินตรงนี้เลยมีตุ๊กแกยิ้ม
โอ้โหนี่ตุ๊กแกยิ้มครับแม่
แม่อยากได้ตุ๊กแก
กดไหม
โน
เฌอแตมบอกอยากได้อ่ะ
ตัวนั้นก็ตุ๊กแกตัวที่เราเปิดเมื่อกี้เราเปิดเมื่อกี้
ไม่น่ากลัว
ไม่รู้ตัวนี้ดีกว่านี่เลยอ่ะเขียนข้อสอบเหรอ มาวางต่อกันน่ารักอันนี้กี่กี่เหรียญ
เขียนหลังกันไปเรื่อยๆสองเหรียญ
สองเอาไป
ฉันกลัวมากเลย
หมดกับกาชาปองไปเท่าไหร่แล้ว
ไม่อยากจะคิด
เป็ดนะ
เก็ตป่ะ
ทำไม
หน้าตามันเหมือนไม่ใช่เป็ด
เป็ดคือตัวไหน
เฌอแตมเขาอยากได้ตัวนี้
ฉันจำได้ตัวไหนเออ sorry ฉันได้ตัวนี้ sorry ตัวนี้
ก็น่ารักดีนี่ เอ้ยใช่น่ารักน่ารักน่ารักตัวนี้อ่ะเรามีตัวไหนเราได้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน สีเหลืองสีเหลือง อันนี้อ๋อ แล้วตัวสีดำ
ตัวนี้สองตัว
แม่เปิดอันนี้อีก
เออ
แล้วมีตัวอีกตัวหนึ่งอะที่เราจับได้เมื่อคืนอะ นี่เหรอของแม่เหรอ
เออเมื่อเช้าเมื่อเช้าเฮียตามได้ตัวนี้เกือบจะครบเซตแล้ว
ไม่อยาก
ยกเว้น
ตอน
ยกเว้นไอ้เป็ดเดี๋ยวแม่ไปซื้อเป็ดเหลืองให้ก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เกือบจะครบแล้วแต่ยังไม่ได้ตัวที่เฮียแตมอยากได้
จะต้องการเป็ด
อ่ะถ้าเอาไหมตัวสุดท้าย
อ่ะตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายของไอ้ตู้นี้แล้วนะ
เออ
ไม่เอา
อ่ะงั้นไปดูตู้อื่นไม่เอาแล้วเนาะ
จะเอาเอา
พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วเธออ่ะ
ใช่ไหมเป็ดขอให้เป็ดทีเถอะ
เป็ดเถอะเป็ด
เป็ด
พ่อ
เถอะเราจะได้
เถอะ
ขอให้เป็ด
ไปเล่น
ไม่ใช่เป็ดตัวเดิม
ไม่ใช่ตัวเดิม ตัวเดิมตัวสีเหลืองตัวเดิม <laughs> เศร้า นี่ไงเฌอแตม Spy Family
แต่เดี๋ยวก่อนมันออกมาเป็นตัวแบนๆนะมันไม่ได้เป็น สามดี
ใช่
อ๋อมันเป็นแบนๆไม่เอาไม่ชอบ
เออไม่เอาไม่เอา
ห้าร้อยเยนเนี่ย
ตัวไหน
ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนอยากได้ตัวไหนลูก
ถ้ามันไม่ออก อ๋อหรอละ
อยากได้ตัวไหน
อยาก
อยากไหน
โอ้ได้ตัวนี้เรียบสุดเลยไม่ไม่ใช่ตัวนี้
สีชมพูเหรอ
ตัวนี้เหรอ
ก็โอเคนะ
เอ้ยซินเดอเรลล่าเหรอสีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไม่เดี๋ยวนะ ตัวอะไร
ชุดเต็ม
เออสีฟ้าถูก
อ๋อใช่ตัวนี้ตัวนี้
ก็ดีนะ
แล้วถูกแล้วจะได้ตัวนี้ อ่า
สวยอยู
เออน่ารักน่ารักอุ้
อ่า
่
ยลูกใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ โหชั้นสองยังมีตั้งเท่านี้
สนุกดีเนาะญี่ปุ่นน่ะ ลิปสติกนะเอาไหมเอาดีกว่าที่เป็นเจ้าหญิงอยากได้แอเรียลสีสวย
เลย
เอาแอเรียลมูหลาน ปุ๊บไอ้ได้แอเรียล
จริงดิ
วันนี้เราได้แต่อันที่เราชอบเฌอแตมเฌอแตมต้องให้แม่ เป็นคนหยอดวันนี้แม่รู้สึกแม่โชคดี ใช่ไหมใช่แอเรียลป่ะวะ
ปรากฏว่า
ไม่แอเรียลก็มูหลานอุ้ยมูหลานเราได้มูหลาน
แต่เมื่อกี้ยังบอกแอเรียลอยู่เลย
ก็เมื่อกี้เราบอกว่าอยากได้แอเรียลหรือมูหลานไง เอ๊ะ
นะ
มูหลาน
หลาน
เออได้มูหลาน
ไอ้นั่นรักเป็นผัด
ได้มูหลาน
อ๋อมัน
จีน
อ่า
ไม่ใช่ มันมี showcase มันเป็น showcase
มันเป็นเคส
นี่ แม่ได้มูหลานตัวนี้นะครับ
โยเรา
มันเป็นเคสเฉยๆไม่มีลิปสติก
เขา เขาบอกว่าไปหาลิปสติกเองฉันให้เคสแต่ก็น่ารักอ่ะเดี๋ยวแม่ไปใส่ของแม่
มาแล้ว
อยากได้ตัวไหนบอกกันดิ
อยากได้ทุกตัว
อยากได้ทุกตัวอ่ะเฌอแตมกดอันนี้นะครับ
แม่
ตัวที่ยังไม่อยากได้สุดเหรอ
อ้าวทำไมออกมาเป็นตัวนี้ ไม่ใช่อ๋ออยู่นี่
<laughs>
อะไรอ่ะเป็นแครกเกอู
ได้หน
ร์หมูเหรอ
หนู
เฮ้ยก็น่ารักดี
เราได้คือ
ได้อะไรอ่ะ
หนู หางเป็นหัวใจด้วย
อืม
แล้วก็มีแครกเกอร์
แล้วแม่คะ อันนี้มันมีจิ้งจก
เฮ้ย
มีจิ้งจกด้วยน่ารักตัวนี้
เล็ก อะไร
<laughs> ไหนทำท่าสิ
มันต้องอย่างนี้ด้วยมันต้องอย่างนี้
เออต้องบิดเอวหน่อยๆเออ อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาไปเถอะลิปสติกอะ
เออ
ไม่ใช่เราจะ
สีชมพูสีชมพู
สีเหลือง
สีชมพูโอ้ได้สีเหลือง
จะจะ
<laughs> ตัวนี้นะครับเฌอแตมได้สีเหลือง
จะไม่ต้องลุ้น
ไม่ลุ้นเลย
เพื่อไม่มีหูอ๋อหูหลุด
มันใส
แม่อยากได้กระต่าย
นี่ได้เท่านี้แล้วนะ
เฮ้ยนี่ผักนี่ก็น่ารัก
คือผักเศร้า
ผักผักเศร้าเหรอใช้นั่งคุกเข่ากันหมดเลยตลกอ่ะโยผักนั่งคุกเข่า
แบบไม่มีใครอยากกินฉันเลยฉันอยาก
พ่ออยากได้หัวไชเท้า
ฉันอยากได้อะไร
ทำกิน
อ่ะไป
เฌอแตมอยากได้พัมกินนะครับแม่อยากได้กระหล่ำพ่ออยากได้หัวไชเท้า
ดูสิ
ปรากฏว่าออกมาเป็นข้าวโพด
เป็น corn
ข้าวโพดเราก็ชอบนะ
<laughs>
แต่ปรากฏเป็นพริกเนี่ยสิ
ฉันไม่อยากได้พริกเลย
พริกไม่เอานะไม่เอาพริกนอกนั้นคนอื่นเขายังพอโอเคนะ
นี่ของง่ายมากเลยนะขอแค่ไม่เอาตัวนั้นนะเฌอแตม
เออ เออ ขอแค่ไม่เอาพริกนะ
มันไม่ใช่ความผิดเฌอแตมที่ ฉันได้ผักฉันได้
วิ โอ้เฌอแตมได้
โอ้โชค
ฟักทอง
ตีเฌอแต
ดีโชค
ฉันได้
มอยากได้
ดี
ฟักทอง
เฌอแตมได้ฟักทอง
ฟักทอง
ที่อยากได้
เย้ได้ฟักทองเศร้า
ฉันต้องอยากได้ตัวนี้
อ่ะ
ไอ้นี่มันออกมากับแอปเปิลกับอะไรด้วยใช่ไหม
นะ
ใช่
แม่
เออ
ใช่มันเอาตัวมันออกมาได้ด้วยเฌอแตม
ฉันอยาก
เออเอออันนี้ดีอันนี้ดี
แต่แต่ตัวนี้แม่ให้เฌอแตมเลี้ยงไงเอารองเท้าสีชมพูก็น่ารักนะน่ารักทุกอันเลย
พ่อพ่ออยากได้ตัวนี้
เออเราได้ได้
ก็อยากได้ตัวนี้
โยมันไม่เอา
อ้าวไม่ออก
โย
ฉันอยากได้แอป
มันหมด
เอา
มันหมด
อ๋อหมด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 
มันหมด
หมด
โถเศร้าอ่ะแม่ตั้งนานอยากได้อ่ะไป
อ่ะตัวนี้ต่อ
อ่ะ ต้องได้หัวใจนะ
ถ้าเกิดไม่ได้อะ ฉันไม่ได้อยากได้ตัวนั้นแต่ฉันอยากได้ตัวนี้
หัวใจ หัวใจ
ไม่หัวใจ
หัวใจเอา
บอกแล้วแม่โชคดี
เฮ้ย
ตกลงอยากได้หัวใจหรือไม่อยากได้
ฉันอยากได้แล้วฉัน
ตอนแรกก็บอกว่าอยากได้
ฉันจะอยากได้ฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ฉันก็เลยแบบ
อ่ะไป อ่ะ
อยาก
แล้ว
ต่อต่อ
ได้ก็ได้
ก็ได้แล้วไหนตัวไหนหัวใจเป็นเป็นไง
เฮ้ย นี่ตุกก้นก้นเป็นหัวใจ
อ๋อตรงก้นเป็นหัวใจ
งั้นทีนี้ต่อไปเนี้ยอยากได้ไหนต้องบอกไม่อยากได้เฌอแตมเฌอแตมนี่เรา แมวกระติกน้ำแข็ง
อยู่ใน
เอาออกมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ไม่ใช่กระติกน้ำแข็งถังขยะแมวอยู่ในถังขยะ
นี่ก็นั่งเศร้าเหมือนกัน
ดูปลาโลมา น่ารัก
อ่ะเปิด
ก็ยาสีฟันรสกับปาก
เราให้เฌอแตมนะ
รสอุ๋งอุ๋งรสลูกเจี๊ยบแพนด้าแมว
ไม่อันนี้เป็นวาซาบิ อันนี้เป็นนม
อ๋อเออใช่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 
โอ้จริงด้วยอ่ะเฌอแตม
<laughs> แต่ฉลาดอยู่คนเดียว
เราบอกแม่กับพ่อนะมันยาสีฟัน
เอ๊ะตัวนี้เป็นกับป่าด้วย
เออ เออเขามีผลิตภัณฑ์ชนิดหลอด
เออ
เราได้อะไร
อยากได้นม
อยากได้ยาสีฟัน
แม่บอกอยากได้อะไรนะเมื่อกี้
อยากได้นม
นม
แล้วแม่ได้อะไรมา
ฉันอยากได้
แม่ได้นม
อืม ได้นมอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นมไม่ใช่นม
ร้านนี้มันละลายซับชัด
ยาสีฟันเราได้ยาสีฟันแม้เรา
เย
ๆไหน
บอกว่าเราจะทำยาสีฟันเราก็ได้ยาสีฟัน
้
แม่ปูเป้พูดได้ตลอดอะ
<laughs>
อ๋อเขาแยกมามียาสีฟันชิ้นหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเฌอแตมต้องเอา
น่ารักดีอ่ะ
ตัวนี้
นะ
เฮ้ยงั้นแปลว่าอุ๋งอุ๋งนี้มันเอือว่าเป็นยาสีฟันเลย
เออ
ไม่ใช่อะ
ก็มันออกมาจากตูดอุ๋งอุ๋ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
ฮะ
ผัก happy
ชุดผักมีความสุข
โอ้
ไม่แต่ว่ามีผัก
หลังจากเจอชุดผักเศร้า
มีผักกลัวและมีผักเฉย
เอาฟักทองนะเอาฟักทอง
เออ
จะได้ไปอยู่ด้วยกัน
ๆมันไม่มีฟักทอง
ไม่มีฟักทอง
เอาเหรอ จะได้ตัวหนึ่ง happy ตัวหนึ่งเศร้า
ไม่แต่มันมีตัวเศร้า มันมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่เศร้าแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เฉยๆด้วยนะ
อันนี้ไม่ใช่เขาเศร้านะเขาขอโทษหรือเขาขอบคุณเปล่านั่งท่าคุกเข่าคารวะ
มันคุกเข่ายังไงเขาเอาเข่าขึ้นมาแล้วเกาะไว้
เปล่า นี่นี่เท้า อ๋อเหรอเอากอดเข่าเหรอ
กอดเข่าไว้
เรานึกว่าด้านหลังไง
คือคืออยากได้ตัว happy เพราะว่ามันจะได้อยู่กับตัวเศร้าแบบ you happy ฉัน happy
เยอะเย้ย
เออ นี่นะเราอยากได้สองตัวนี้
ฉันอยากได้ตัวนี้มากกว่า
เออพ่ออยากได้ตัวนี้
แต่ทีเราก็อยากได้ตัวเศร้าหรือตัวนี้เพราะว่าให้แบบเป็นเพื่อนกันได้ไง
อ่ะสรุปตัวไหนก็ได้
ใช่ เนี่ย
มาแล้วจ้า
เร็วเร็ว
ตัวไหน
ตัวไหน
สีขาวตัวที่พ่ออยากได้ตัวนี้
ตัวแบบ ไม่ใช่
เอ้ยหรือตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนั้น
ใช่เหรอ
ไม่เห็นไหมมันมัน
หน้าเป็นไง หน้ายิ้มอยู่ไม่ใช่อ๋อหน้าปากตรงๆอ๋อตัวตัวนี้
ไม่ หน้าแบบ หน้าแบบฉันรำคาญเธอเวลาฉันร้องไห้มาก
เออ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 
ได้ตัวไหนได้ยิ้มปะ
ๆไม่
ไม่ยิ้มก็เอาไปวางข้างๆ
แบบรำคาญเหรอ
เออไปเป็นรำคาญเฮ้ยนี่เขาแบ่งเป็นนี่โอซาก้า
อืม
area กับ rich area
เอ้าแล้วเราไปเข้าฝั่งนี้ด้วยนะนี่ฝั่งนี้ฝั่ง
เออ
rich ฝั่งคนรวย
โอ้ฝั่งต้องรวยถึงจะเข้าโซนนี้ได้
ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ๋อตรงนี้เขาจะเป็นเกณฑ์แบบนี้ไง
เป็นของแพงเขาจะเป็นของแพงไงของมีราคานี่เป็นอะไรอะที่ต้มไข่ที่ทำหน้า
เอออ๋อของแพง อืม
จริงๆแต่เอ้ยแต่ตั้งชื่อเก๋ดีเนาะเนี่ย ของน่ารักอ่ะ
เออมันจะเป็นเกมตู้เกมอะไร
อืม เจออีกร้านแล้วค่ะอ่ะเฌอแตมอยากได้ขึ้นมาอีกแล้ว
อยากได้ตัวนี้
อะไรอ่ะ
อยากได้มันเป็นแบบ แหละ
กลมๆมาเหรอแล้วอ่ะแล้วอยากได้อัน
ใช่ค่ะ
เป็นสกูชี่ยืดยืดหดหด
ไหนอีก มันเหมือนลูกบอลมันเหมือนลูกบอล
มันไม่มันยืดได้ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ได้ แบบตัวไหนก็ได้จริง
สีเหลือง
เหลือง
อ้าวไม่เห็นมีเลย เอาไม่ใช่
นี่ไงตัวนี้
เอาตัวนี้ตัวนี้ได้ตัวนี้ฉันจำได้ตัวนี้
เชื่อกำลังบอกเลยนะฉันอยากได้ตัวที่ดีเทลเยอะสุด
ตัวนี้เป็นรูปข้าว
หนึ่ง
ไม่มีเหรอตังหมด
แต่
ตังหมดแล้วเฌอแตม
ได้เห็ดชิทาเกะเหมือนเป็นเห็ด
ได้อะไร ได้เห็ดตัวนี้เหรอ
เออเป็นน้องเห็ด
นี่แบบนี้
เออไป
มีตู้กดน้ำด้วยเฌอแตมตู้กดน้ำ อ๋อไม่ใช่ตู้แลกเหรียญ
เออก็มีถ้วยให้ใส่เหรียญเนี่ย
อ้าว อ๋อเขาเอาแก้วไว้ใส่เหรียญเหรอ
เออ
หรือว่าตู้กดน้ำ กดแลกเหรียญแล้วเอาแก้วใส่เหรียญ
เออดีเนาะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ